ครับสวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้เป็นหน้าหนาวครับเดี๋ยวสิพามารีวิวนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับไว้สำหรับอาบน้ำครับอ่ามาเบิ่งเลยครับ นี่แหละครับ เครื่องทำน้ำอุ่นราคาประหยัดนะครับราคาประหยัด รุ่นนี้พิเศษมองไดครับหนึ่งต้มก็ได้ครับอ่าต้มทอดผัดในหม้อนี่ก็ได้ครับอ่านี่ถือความพิเศษของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอ่าง่ายๆครับเขาต้มน้ำนะครับให้เดือดนะครับหลังจากนั้นเขาก็เอาไปผสมน้ำครับอ่าเขาก็ไปผสมน้ำนะครับเดี๋ยวมาผสมกันเลยครับ ครับผมเมื่อเขาต้มน้ำเดือดแล้วนะครับอันนี้เป็นน้ำที่เตรียมไว้นะครับเขากับผสมเลยครับเทลงไปเลย นี่ครับ นี่แหละครับน้ำเขาก็อุ่นแล้วครับสุดยอดเลยนี่แหละครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอ่านี่แหละครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับราคาประหยัดครับราคาประหยัดนะครับผู้ใดสนใจนะครับก็ลองติดต่อสอบถามของมาเบิ้งนะครับนี่ราคาประหยัดราคาประหยัดแห้งนะครับนี่คือเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอ่าประหยัดไฟครับรุ่นนี้ครับแต่ว่าบ่ประหยัดแก๊สนะครับ <laughs> ประหยัดไฟแต่ว่าบ่ประหยัดแก๊สนะครับประหยัดไฟฟ้าแห้งนะครับอ่าแต่ว่าบ่ประหยัดแก๊สนะครับอ่าจังใดกะผู้ใดสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับนี่กับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอันนี้เบอร์เท่าไหร่เนาะนี่เบอร์สามสิบสองนะครับอ่านี่เบอร์สามสิบสองครับนี่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอ่านี่ครับน้ำก็อุ่นพอเหมาะแล้วครับสามารถอาบได้เลยครับนี่แหละครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอ่าเป็นยังไงครับเครื่องทำน้ำอุ่นของเฮานะครับกันผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับมื้อนี้ลูกอีสาน Channel กะบ่มีหยังหลายครับเฮ็ดคลิปขึ้นมานะครับม่วนๆนะครับพี่น้องม่วนๆนะครับหน้าหนาวนี่ก็รักษาสุขภาพนะครับอ่าอันใดที่ควรอ่าอาบอุ่นก็อาบอุ่นครับอ่าเนาะรักษาสุขภาพกันครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับอ่าเดี๋ยวต้องอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับครับอ่าครับสวัสดีครับ